ไปดูไฮไลท์ MEA ฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ นัดที่ สิบสอง ของฤดูกาลครับ ราชภัฏเพชรบุรีเปิดบ้านพบกับ แบล็คเพิร์ล ยูไนเต็ด ตัดได้ของพรมงคลมาเข้าทางธนวัฒน์ยิงลูกนี้ติดเซฟครับ ขวาของธนวัฒน์นะครับไปโดนปลายมือเนี่ยเลี้ยงมาสตักพรมงคลตัดได้ครับสุดท้ายเนี่ยจิ้มมาให้ธนวัฒน์แล้วปั่นลูกนี้ไม่ผ่านทางวีรการมะนี ได้ลุ้นก่อนครับจากธนวัฒน์นะครับ เตะมุมเปิดยัดมาฉลับโอ้โหได้ ซ้ำของทางอานนท์ครับ ไม่เข้ากรอบครับ นี่ครับจังหวะยิงเหมือนจะไปฉลับทางฟาบี้ด้วยครับ มาอีกครั้งเอาตัดได้ของเพชรบุรี ศิรวิทย์ออกขวาอานนท์แปะลูกนี้ติดเซฟครับ ศิรวิทย์ดวงจิตครับ ยังช่วยทีมได้ เนี่ยครับพาขึ้นมาของศิรวิทย์บัวทองเลิศครับให้มาแล้วยิงเนี่ยครับ ขึ้นมาแบล็คเพอร์บ้าง เอามาอยู่ตัดมาได้ยิงลูกนี้หนึ่งศูนย์เลยครับรัตนชัยขันทอง ยิงให้แบล็คเพร์ลยูไนเต็ดขึ้นนำก่อนครับเนี่ยจิ้มมาของจรูนเดชสองด่านเอาไม่อยู่แล้วมาเข้าทางพอดีครับรัตนชัยยิงเข้าไปนาทีที่เก้า นี่ครับปั๊มมาแล้วประตูแรกของเขาในฤดูกาลนี้ครับได้นับหนึ่งครับ ทางรัตนชัย จุรามีก็ปรบมือให้กับลูกทีมครับแล้วโดนตัดได้มาอีกทียิงลูกนี้ตามมาแก้ตัวได้ครับทางสตวัฒน์สุนทรจ่ายติดได้ครับนาวินดักแล้วปล่อยให้ทางอัสดาวุธเล่นกดขวาลูกนี้ติดล็อก แบล็คเพิร์ลมาอีกครับมาลูกนี้เปิดแล้วยิงเน่งๆก็นับสองไม่ได้ครับนาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์ เปิดมานี่ครับขวาไปติดหัวไหล่ครับของวีราการมณี แล้วจังหวะนี้โอ้โหนี่คือจุดเปลี่ยน หนึ่งครั้งของเกมครับ จุตินันท์ครับไปโดนใบเหลืองที่สองครับจังหวะเข้ามันช้ากว่าครับแล้วโดนใบแดงเลยครับนาทีสิบสอง อืม คือถึงก่อนพอดีด้วยครับ ทางบูรพลตาสาม และจุตินันท์ก็โอ้โชคร้ายเลยครับ ไปโดนใบเหลืองก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ แล้วให้มาเป็นหนึ่งหนึ่งครับผู้เล่นมากกว่าเอาจนได้ครับนาทีสิบสี่ธนทรเหลมเนียมครับยิงซ้ายเสียบเสาแรกเข้าไปครับแฟนๆเจ้าถิ่นนี้ได้เฮ นี่ครับ ตีเสมอได้สำเร็จ อืมจังหวะกองเชียร์ของทางเพชรบุรีครับ มาอีกครั้งธนทรหลบแล้วยิงลูกนี้สองต่อหนึ่งเลยครับ นาทีสิบเก้าจากธนทรเหลมเนียมวันนี้ถือว่าฟอร์มเนี่ยพีคสุดๆครับในครึ่งแรก เร็วจีเลยครับบอลให้มาแล้วตัวต่อตัวหลบแล้วก็ยิงคมกริบเลยครับ ยิงลูกที่สองของตัวเองดีใจ ส่องหน่อยครับ แล้วไม่หมดเวลาธนทรมงแล้วธนทรยกลูกนี้สามต่อหนึ่งครับโอ้โหแฮตทริกไปเลยครับธนทรเหลมเนียมโชว์ครับบอลยาวจากอัมพลดูเฟิร์สทัชครับมงตั้งแล้วโอ้โหเร็วจัดเลยครับ ฟาบี้เนี่ยไม่ทันนะครับ แล้ว speed มายิงเสยใต้คานเข้าไปครับเป็น สามหนึ่ง ครับนาทียี่สิบ โอ้ครึ่งแรกนี่ต้องยกให้เขาเลยครับแล้วธนาธรมาอีกแล้วมาอีกแล้วเปิดมาติดแล้วมัน ดวงครับบอลเอเป็นจรูนเดชที่มาช่วยได้ทันครับมาดักได้ เนี่ยครับเปิดมาแล้วดักพอดีครับจรูนเดชหมื่นเที่ยง จรูนเดชมีมีล้มตรงนี้ตัดได้ธนาธรฉีดยาโอ้ครึ่งหลังแกก็ยังจี๊ดอยู่ครับ โดนจิ้มแล้ววิ่งเข้าหาบอลเลยครับธนาธรเหลมเนียมติดไซก้อยบอลมันเหิน ฝาบี้ลุยบ้างแล้วได้เปิดมาปัดลบ <laughs> โอกาสมันไม่เป็นใจครับอัศดาวุฒิแจ้งคด เนี่ยครับจรุนเดชเปิดมาแล้วเหมือนจะมีฉลับมาก่อนนิดนึงครับทำให้อัศดาวุฒิเนี่ยเสียจังหวะครับ สตักสตักจับไปลูกนี้มีเบียดตรงนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับหลบมาธนวัฒน์ธนวัฒน์ คืนคืนให้พรมงคลนาวินเข้ากลางแล้วไขว้หลังเรียบร้อยครับสองต่อสามธนวัฒน์เกิดบางราจันนาทียี่สิบหกครับแบล็คเพิร์ลจี้มาอีกครั้งครับ เนี่ยครับจังหวะเบียดมาได้ของนาวินรัตนชัยฝากให้ธนวัฒน์ไม่มีช่องยิงนะครับย้อนตั้งที่พรมงคลเปิดมานาวินแล้วเข้าสู่มาไขว้หลังของทางธนวัฒน์เกิดบางราจันครับ แล้วเป็นทางเพชรบุรีที่ขอดู video support นะครับว่ามีจังหวะฟาวล์เกิดขึ้นก่อนหรือเปล่านะครับ จังหวะที่เบียดกันครับผู้ตัดสินเช็คเรียบร้อยยืนยันเป็นประตูครับ ไล่มา สองสาม เดี๋ยวตัดได้อานนท์ปั๊มปั๊มจะลุยขึ้นมาอานนท์ยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ ขึ้นมาของศิรวิทย์แล้วโดนตัดได้นะครับ นี่ครับอานนท์จิ้มเองครับแล้วพยายามจะบังเหลี่ยมแล้วก็ยิงจังหวะสุดท้ายมันมุมไม่พอแล้วครับ นาวินยิงลูกนี้ติดเซฟครับแล้วจะวางนี้ผู้ตัดสินเป่าฟาวล์ครับอ ของทางจรูนเดช นี่ครับ นี่ครับตรงนี้ครับตัดฟาวล์แล้ว มีจังหวะหลังนี่ไม่รู้ว่าไปพูดอะไรครับทางจรูนเดชผู้ตัดสินให้ใบแดงครับ เป็นจุดเปลี่ยนเลยครับอีกหนึ่งครั้งของแบล็คเพิร์ลครับสองใบแดงครับ เพชรบุรี สองนาทีเนี่ยพวกเขายิงไม่ได้นะครับ สุดท้ายตัวผู้เล่นกลับมาเท่ากันแล้วก็แบล็คเพิร์ลเล่น power play ครับในยิงของทางนาวิน power play ต่อของทางแบล็คเพิร์ลตัดได้ตัดได้ยิงมาลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห สี่สอง ครับ โอ้โดนยิงสวนเที่ยวนี้เป็นสุภวิทย์โพประมันครับ โอ้เจ้าบ้านก็ขยับห่างได้เฮกันอีกครั้งครับ เนี่ยครับแล้วครั้งเดียวเลยครับหยอดมาลูกนี้น้ำหนักทิศทางโอ้ช่างมาเป๊ะครับ ขวาของ สุภวิทย์ นี่ก็ยิงประตูแรกในฤดูกาลนี้ด้วยครับสุภวิทย์ แบล็คเพิร์ลมาต่อแล้วไล่มาสามต่อสี่ครับนาวินโอ้โดนแป๊บเดียวครับทางแบล็คเพิร์ลนี่ไล่ขึ้นมาเลยครับธนวัฒน์อีกอแล้วมาพรมงคลจังหวะเดียวครับลูกนี้เนียนทีเดียวครับ นาทีสามสิบเจ็ดนะครับนาทีเดียวกันแล้วตั้งมานาทีสุดท้ายยิงลูกนี้ติดครับโอ้ห้าสามยังไม่มา นิ่งๆเลยครับบอลยาวมาแล้วมงเข้ามาแล้วนี่ครับโอ้จังหวะยิง ติดเซฟศิรวิทย์ช่วงท้ายพยายามเร่งสุดฤทธิ์ครับแต่ว่านี่ครับเปิดติดไม่ทันครับ โอ้เป็นห้าดาวเลยครับคู่นี้